เก้าพระครูพักรักจำและอักษรสถาพรกรรมสิทธิ์ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในกาลบัดนี้เถิด อิติปิโส ข้าพเจ้า ภควา ข้าพเจ้าทั้งหลายขออัญเชิญสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเกล้าเหนือผม ขออัญเชิญพระพรหมเสด็จมาอยู่เบื้องบ่าซ้าย ขออัญเชิญพระนารายณ์เสด็จมาอยู่เบื้องบ่าขวา ขออัญเชิญนางพระคงคาเสด็จมาเป็นน้ำไหล ขออัญเชิญพระพายเสด็จมาเป็นลมปาก ขออัญเชิญพญานาคเสด็จมาเป็นสร้อยสังวาล ขออัญเชิญพระกาฬเสด็จมาเป็นดวงใจ ข้าพเจ้าจะกระทำการสิ่งใดเมื่อใด พูดใดไพรใดอย่าได้มาเบียดบีฑา อย่าได้ประมาทพลาดพลั้ง ขออัญเชิญคุณครูแต่หนหลัง ขออัญเชิญคุณพระฤาษีทั้ง 108 องค์ เดชะคุณครูบาทยานเลิศล้ำ คุณครูอยู่ในถ้ำ ขอท่านจงมาชูช่วยอำนวยใจให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด พุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ มหาประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ มหาประสิทธิ สังฆังประสิทธิ มหาประสิทธิ อิทธิฤทธิฤทธิทัง อิติประสิทธิ ภวันตุโน